Single Being Podcast about living your best single life โดยหมอผิงแพทย์หญิงธิดาการรุจิพัฒนกุล ดีที่อยู่เดี่ยว Presented by ไทยประกันชีวิตเพื่อให้ชีวิตคุณฟิตได้ครบรอบด้าน
ลาก่อน New Year Resolution คนที่แบบตั้งใจจะทำอะไรเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วมันจะจบแบบในวันที่ประมาณ 19 มกราหมอเชื่อว่าทุกคนอ่ะมีตั้งเป้า New Year Resolution ของตัวเองแหละ แต่ว่าปัญหาก็คือว่าบางครั้งอ่ะมันไม่ได้ได้อย่างเป้าที่ตั้ง วันนี้ก็เลยอยากจะชวนมาคุยในเรื่องนี้แหละว่าเอ๊ะคือถ้าเราตั้งเป้าอะไรไว้เนี่ยเราจะแฮกเราจะทำให้มันเนี่ยเป็นจริงได้ไม่ได้ยากยังไงในปีนี้นะคะ การตั้งเป้าเนี่ยเป้านั้นต้องชัดเจนแล้วก็เป็นรูปธรรม เช่น ถ้าจะตั้งเป้าว่าจะผอมลงเนี่ยคืออันนี้จะเป็นเป้าที่มันลอยเกิน เราต้องบอกไปเลยว่าตั้งเป้าว่าน้ำหนักเนี่ยจะลดลงกี่กิโลกรัม หรือว่าเปอร์เซ็นต์ body fat จะลดลงเท่าไหร่ หรือรอบเอวจะลดลงเท่าไหร่นะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Single Being นะคะ พอดแคสต์ที่จะทำให้คุณสนุก แล้วก็มีความสุขกับการอยู่ตัวคนเดียวมากขึ้นค่ะ เมื่อคุณฟังพอดแคสต์จบ episode คุณจะรู้สึกว่าดีที่อยู่เดี่ยวกับหมอผิง แพทย์หญิงธิดาการ รุจิพัฒนกุลค่ะ ก็ผ่านกันไปแล้วปีหนึ่งนะคะ ก้าวเข้าสู่ปีใหม่ 2021 แล้ว ปีที่ผ่านมาคุณผู้ฟังเป็นยังไงกันบ้างคะ หมอขอเล่าของหมอเองเปิดประเด็นก่อนแล้วกัน คือปีที่ผ่านมาจริงๆก็หลายๆคนก็บอกเป็นปีที่แย่เนาะสำหรับหมอมันก็มีทั้งสิ่งที่ดีแล้วก็สิ่งที่แย่นะคะ ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆสิ่งสำคัญเลยที่ได้เรียนรู้แล้วก็เปลี่ยนแปลงมากๆในชีวิตก็คือการได้ฝึกเรื่องของ work from home มากขึ้นนะคะการได้ทำงานจากที่บ้าน ซึ่งในการ work from home เนี่ยก็ทำให้หมอได้ทำอะไรหลายๆอย่างเนาะอย่างนึงที่ชัดเจนมากคือปรากฏว่าหมอได้มีเวลาออกกำลังกายมากขึ้นนะคะเพราะว่าพอเราไม่ต้องใช้เวลากับการเดินทางเนี่ยหมอก็มีเวลาตอนช่วงเช้าหรือมากขึ้นกับการที่จะออกกำลังที่บ้านไม่ว่าจะเป็นวิ่งสายพาน elliptical หรือว่า HIIT อะไรก็ตามนะคะหรือว่าตอนเย็นๆเนี่ยหมอก็มีเวลามากขึ้นในการที่จะว่ายน้ำหรือทำกิจกรรมอื่นๆที่เป็นการออกกำลังกายก็เลยนับว่าปี 2020 เนี่ยเป็นปีที่ได้ออกกำลังมากขึ้นโดยเฉพาะออกกำลังแบบ HIIT เนี่ยคือปีที่ผ่านมาเนี่ยหมอจะโฟกัสกับการออกเรื่องของ High Intensity Interval Training มากขึ้นซึ่งหมอก็พูดเรื่อง HIIT ในหลายๆ EP ของ Single Being นะคะคุณผู้ฟังก็ลองย้อนกลับไปฟังได้มันดียังไงแต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยพอพบว่าทำทั้ง HIIT แล้วก็ Weight Training มากขึ้นเนี่ยก็คือปีที่ผ่านมาก็ตัว muscle mass หรือว่ามวลกล้ามเนื้อในร่างกายก็เพิ่มขึ้นนะคะก็รู้สึกว่าตัวเองก็แก่ลงแต่ก็ยังแข็งแรงขึ้นหรือเปล่าไม่ได้คิดตัวเองนะก็วัดแล้วก็มันก็แข็งแรงขึ้นนะคะแล้วก็การที่ work from home เนี่ยก็ทำให้หมอได้มีโอกาสปลูกต้นไม้ที่บ้าน ตามกระแสที่คนนิยมกันนะเนาะแล้วก็พอลองดูเนี่ยก็พบว่าไอ้การปลูก indoor plant หรือการมีต้นไม้ที่บ้าน มันให้อะไรกับเราหลายๆอย่างมากกว่าสวยงามหรือว่าฟอกอากาศเนาะคือจริงๆหมอว่ามันทำให้หมอได้มีโอกาสคล้ายๆกับการได้เป็น parenthood การได้แบบว่าดูแลแบบคือหมอไม่มีลูกนะก็เลยไม่ได้รู้สึกถึงความเป็นผู้ปกครองการได้ดูแลอะไรสักอย่างจนกระทั่งหมอว่ามีต้นไม้เนี่ยหมอก็รู้สึกว่าอ๋อบางทีเราตื่นมาละอาจจะยังอยากนอนต่อแต่เราก็นึกได้ว่าเฮ้ยเราแบบอยากเอาน้องๆต้นไม้ไปตากแดดเราอยากไปรดน้ำให้เขาคือมันเหมือนมันมีความรับผิดชอบอะไรบางอย่างที่เราต้องดูแลชีวิตแม้มันจะเป็นแค่ชีวิตน้องๆต้นไม้ก็ตามไม่ใช่ชีวิตคนน่ะแต่มันก็ทำให้เราได้ลิ้มรสการได้เป็นผู้ปกครองอะไรบางอย่างที่จะได้ดูแลสิ่งมีชีวิตนะคะก็ดีค่ะดีแต่ก็ยังมีอะไรให้เรียนรู้อีกเยอะสำหรับ Plant Parenthood นี้นะคะแล้วก็อีกอันนึงที่ได้ทำในปีที่ผ่านมาก็คือหมอได้เรียนออนไลน์มากขึ้นปกติอ่ะจริงๆหมอเป็นคนชอบเรียนพวกคอร์สออนไลน์อยู่แล้วก็เรียนทุกปีแต่ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีเวลาได้เรียนมากขึ้นแล้วก็หลายๆที่อ่ะก็คือเปิดให้เรียนฟรีหรือว่าลดราคาซึ่งก็เป็นโอกาสที่ดีมากเลยนะคะก็จริงๆเรียนไปหลายคอร์สแต่ไอ้คอร์สที่แบบเรียนจบแล้วก็ได้ certificate นี้ก็มีอยู่ประมาณ 4-5 คอร์สนะคะเป็นเกี่ยวกับเรื่องงานบ้างเรื่องสนใจส่วนตัวบ้างนะก็มีเรื่องของ lifestyle medicine นะคะที่ไปเรียนเพิ่มเติม เรื่องของ viral marketing เรื่องของ AI หรือว่า artificial intelligence ใน healthcare นะคะแล้วก็เรื่องที่เรียนเพราะความชอบส่วนตัวเลยก็คือ cooking and science เรื่องของวิทยาศาสตร์ของการทำอาหารซึ่งสนุกมากค่ะก็เป็นปีของการออกกำลังกายเป็นปีของการปลูกต้นไม้แล้วก็เป็นปีของความรู้เนาะสิ่งที่หมอคิดว่าปี 2020 หมอน่าจะทำได้ดีกว่านี้ก็คือเรื่องของการนอนหมอว่าจริงๆอ่ะหมอควรจะมีเวลาได้นอนพักผ่อนเยอะขึ้นคือตามหลักคนเรามันควรจะนอนให้ได้ 7-8 ชั่วโมงต่อวันเนาะแต่ว่าหมอว่าบางวันน่ะหมอก็ยังทำไม่ค่อยได้นะคะแล้วก็ติดเล่นน่ะติดทำนู่นทำนี่ก็นอนดึกบ้างนะคะแล้วก็ยังตื่นเช้ามันก็เลยอาจจะทำให้ชั่วโมงการนอนโดยเฉลี่ยจะยังไม่ดีพอแล้วก็จริงๆก็มีหลุดเรื่องของการทาน red meat ก็คือเนื้อแดงอ่ะคือจริงๆคนเรามันควรจะจำกัดการทาน red meat สัปดาห์นึงไม่ควรเกิน2ครั้งซึ่งหมอก็ทำได้ตลอดแหละแต่มันก็มีไม่ตลอดบ้าง <laughs> ในบางจังหวะนะคะที่ออกไปทานนอกบ้านอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะทานแบบเนื้อแดงบ้างนะคะก็มีหลุดบ้างปีที่ผ่านมานะคะปีนี้ก็ตั้งใจว่าจะทำให้ดีขึ้นแล้วก็จริงๆถ้าเราย้อนกลับไปเนี่ยเวลาช่วงปีใหม่ทุกคนก็จะมี New Year Resolution ใช่ไหมคะคือ New Year Resolution ของหมอเมื่อปี 2020 ที่ผ่านมาก็คือหมอก็อยากแบบมี six pack อยากสุขภาพแข็งแรงอยากสร้างกล้ามเนื้อซึ่งถ้านับไปก็โอเคก็ success อยู่ก็คือกล้ามเนื้อดีขึ้นนะ six pack โอเคมาอยู่นะถึงแม้มันจะไม่ได้สวยงามแต่ก็ใช้ได้นะในวัยขนาดนี้นะคะทีเนี้ยหมอเชื่อว่าทุกคนอ่ะมีตั้งเป้า New Year Resolution ของตัวเองแหละแต่ว่าปัญหาก็คือว่าบางครั้งอ่ะมันไม่ได้ได้อย่างเป้าที่ตั้ง วันนี้ก็เลยอยากจะชวนมาคุยในเรื่องนี้แหละว่าเอ๊ะคือถ้าเราตั้งเป้าอะไรไว้เนี่ยเรามี New Year Resolution อะไรไว้เนี่ยเราจะแฮกเราจะทำให้มันเนี่ยเป็นจริงได้ไม่ได้ยากยังไงในปีนี้นะคะ แล้วคุณผู้ฟังตั้งเป้าอะไรไหมคะว่าปี 2021 เนี่ยอยากจะทำอะไรบ้าง โดยเฉพาะเป้าหมายเกี่ยวกับสุขภาพ มีตั้งเป้ามีตั้ง target อะไรกันไว้ไหม มันมีงานวิจัยหนึ่งนะคะที่เขาพบว่าคนส่วนใหญ่อะมักจะตั้งเป้าอะไรไว้บ้างแหละ แต่ว่าแบบพอเวลาผ่านไปเนี่ยมันก็มักจะทำไม่ได้อย่างเป้า อย่างเช่นเป้าง่ายๆ เช่นบางคนอาจจะบอกว่าจะตื่นมาออกกำลังกายทุกวัน ก็พบว่าพอทำไปสักพักก็จะไม่ได้ ซึ่งมีงานวิจัยเนี่ยที่ทำในคนเนี่ยได้ประมาณ 800 ล้านตัว log activity คือกิจกรรมที่ทำเนี่ย แล้วก็พบว่าคนที่แบบตั้งใจจะทำอะไรเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วมันจะจบอะมันจะแบบไม่ได้ตามที่ตั้งเป้าไว้อะในวันที่ประมาณ 19 มกรานะคะ ก็เลยบอกว่า 19 มกราเนี่ยคือ Quitters Day คือวันที่แบบสิ่งที่ตั้งใจไว้1มกราเนี่ยจบวันที่ 19 ซึ่งก็สั้นพอสมควรนะคะ มันคงฝืนมาได้ประมาณ 19 วันน่ะนะคะ แล้วก็คือจบแต่ก็จะยังพยายามทำไปเรื่อยๆอีกนะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะประมาณสัปดาห์ที่ 2 ของกุมภาเนี่ย 80% ของคนส่วนใหญ่จะบอกว่าลาก่อน New Year Resolution ไม่ไหวแล้วนะคะ หมอก็คิดว่าไม่ได้อยากให้คุณผู้ฟังเป็นอย่างนั้นเนาะ เพราะว่าถ้าตั้งใจอะไรไว้ก็อยากให้ทำให้สำเร็จให้เป็นจริงให้ได้ ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ งั้นมันมีวิธีการอะไรบ้าง ทั้งที่หมอเคยอ่านมาที่ส่วนตัวเคยใช้ หรือว่าที่เคยฟังใครมาเนี่ย ก็อยากจะมาสรุปเล่าให้ฟังใน EP นี้นะคะ หมอว่าเรื่องแรกเลยที่สำคัญสุดคือการตั้งเป้าเนี่ย เป้านั้นต้องชัดเจนแล้วก็เป็นรูปธรรม เช่น ถ้าจะตั้งเป้าว่าจะผอมลงเนี่ย คืออันนี้จะเป็นเป้าที่มันลอยเกิน เราต้องบอกไปเลยว่าตั้งเป้าว่าน้ำหนักเนี่ยจะลดลงกี่กิโลกรัม หรือว่าเปอร์เซ็นต์ body fat จะลดลงเท่าไหร่ หรือรอบเอวจะลดลงเท่าไหร่นะคะ แล้วก็อาจจะแตกเป้านั้นน่ะ เป็น quarter เป็น month quarterly monthly weekly daily เช่นแบบปีนี้เราอยากน้ำหนักลดลง 8 โลนะคะ ทีนี้พอมันแตกออกมาเนี่ย 8 โลเนี่ย ก็แปลว่า quarter แรกก็คือมกรากุมภามีนาเนี่ยอาจจะต้องลง 2 โล ถ้า quarter แรกต้องลง 2 โล เดือนนึงต้องลงเท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือพยายามแตกเป้าเป็น step เป็นก้าวเล็กๆก้าวเล็กๆ เพื่อนำไปสู่ก้าวใหญ่ แล้วก็เป็นเป้าที่เป็นรูปธรรม หรือถ้าอย่างบอกว่าอยากสุขภาพดีขึ้นในปี 2021 ต้องให้นิยามให้ชัดว่าสุขภาพดีขึ้นของคุณเนี่ยคืออะไร เช่น ปัจจุบันคอเลสเตอรอลสูงเกินไป หรือปัจจุบันความดันสูงเกินไป หรือคุณมีพฤติกรรมบางอย่างที่ทำให้สุขภาพยังไม่ดี เช่นแบบดื่มจัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แตกเป้านั้นว่าโอเค มันจะเป็นรูปธรรมยังไงได้บ้าง สำหรับในแง่ของเป็น quarter เป็นเดือนหรือเป็น week นะคะ หรือเป็นวัน อย่างเช่น ถ้าเรายกตัวอย่างอย่างของหมอเนี่ย หมอบอกว่าปี 2021 หมออยากจะนอนดีขึ้น อันเนี้ยอาจจะใหญ่เกิน ต้องแบบเป็นรูปธรรมลงมาว่า ถ้างั้นเนี่ยหมอจะตั้งใจ ที่จะนอนให้ได้ 7 ชั่วโมงในทุกวัน แล้วก็เวลาไม่เลื่อนไปมาเกินกว่า 1 ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็นวันหยุดหรือวันทำงานนะคะ หรือว่าอาจจะมีกฎให้กับตัวเองอีกนิดนึงว่าถ้าในสัปดาห์นึงจะมีวันที่แบบเป็น cheat day ที่แบบจะนอนไม่ดีเนี่ย หรือจะนอนดึกเนี่ย มันก็ไม่ควรเกิน 2 สัปดาห์ครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือค่อนข้างเขียนให้ชัดเจนไปเลย แล้วก็อาจจะเขียนลงมาเป็นรูปธรรมเพื่อให้เราเนี่ยอ่านทบทวนตัวเองได้นะคะ ต่อมามันจะมี concept ที่เรียกว่า traction distraction action คืออะไร traction ก็คือสิ่งที่ดึงเราเข้าหาเป้าหมายนั้นๆ distraction คือสิ่งที่ดันเราให้ออกห่างจากเป้าหมายที่เราต้องการ ดังนั้นเนี่ยถ้า traction ลบด้วย distraction จะเท่ากับ action คือปฏิกิริยาที่เราจะทำเพื่อให้ไปสู่เป้าหมายนั้น ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราตั้งเป้าว่าเราจะวิ่งทุกเช้านะคะ แต่ traction ของเราคือสิ่งที่ดึงเข้าหาเป้าของเราเนี่ยก็คือได้คุยกับเพื่อนคนนี้อยู่กับเพื่อนคนนี้บ่อยๆ หรือว่านัดเพื่อนคนนี้วิ่ง มันมักจะดึงเราเข้าหาเป้า คือทำให้เราเนี่ยตื่นมาวิ่งได้เพราะเรานัดเพื่อน แต่ distraction ของเราคือสิ่งที่ดันเราออกจากเป้า ก็อย่างเช่นว่า โอ้ถ้าคืนเนี้ยเผลอดูซีรีส์ไป3ตอนปุ๊บมันจะนอนดึก พอนอนดึกปุ๊บเรามักจะตื่นเช้ามาวิ่งไม่ไหว อันนี้คือ distraction ดังนั้นถ้าเราต้องการที่จะไปถึงเป้า คือทำให้เกิด action เราจะต้องออกห่างจากสิ่งที่เป็น distraction อะไรก็ตามที่ทำให้เราไม่บรรลุเป้า เช่นถ้าสมมุติคุณผู้ฟังต้องการลดน้ำหนัก ก็อาจจะ list ว่าอะไรที่เป็น distraction หรือสิ่งที่ดันเราออกจากเป้า เช่น หมูกระทะ กินทีไร กินเกินทุกที หรือว่าแบบดู documentary ดูสารคดีเรื่องอาหาร ดูทีไรหิวทุกที หรือว่ามีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไว้ที่บ้าน เห็นทีไรดึกๆกินทุกที อย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยคือ distraction เราลอง list มาว่ามีอะไรแล้วกำจัดสิ่งนั้นนะคะ แล้วก็ หาอะไรที่เป็น traction เช่น เนี่ย คนนี้เป็นยูทูบเบอร์สายสุขภาพ เวลาเราดูเขาแล้วเราจะแบบ รู้สึกแบบอยากจะลุกไปออกกำลังกายจัง อันนี้คือ traction นะคะ แล้วก็ list สิ่งที่เป็น traction หรือสิ่งที่ดึงเราเข้าหาเป้า นอกจากคนเนี่ย อันที่สำคัญมากๆ ก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมรอบตัวเนี่ย เราก็ต้องดูให้สิ่งแวดล้อมเราเนี่ยชวนให้เราบรรลุไปสู่เป้าหมาย อย่างเช่นว่าถ้าเราจะลดน้ำหนักแต่ที่บ้านเราเนี่ยยังมีเรื่องของอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นน้ำอัดลมน้ำหวานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปขนมขบเคี้ยวเนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ยมันก็เป็นสิ่งแวดล้อมที่ไม่ได้ชวนให้เราลดน้ำหนักได้สำเร็จนึกออกใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูว่าในสิ่งแวดล้อมและในผู้คน ไม่ว่าจะรอบตัวเราหรือคนที่เรา follow เนี่ยใครคือ traction ใครคือ distraction สิ่งแวดล้อมแบบไหนเป็น traction สิ่งแวดล้อมแบบไหนเป็น distraction แล้วเราก็จัดตรงนั้น ถัดมาจากเรื่องของ traction distraction กระโดดมาที่เรื่องของ habit ค่ะ มันมาจากหนังสือเล่มนึงที่ชื่อว่า The Power of Habit นะคะ เป็นหนังสือที่ดีหนังสือนานแล้วแหละ หมอเคยอ่านนานแล้ว แต่ว่าพอจะมาคุยเรื่องนี้หมอก็ลองมาทบทวนซ้ำๆ คือเขาพบว่าพฤติกรรมที่เราทำส่วนใหญ่ในแต่ละวันเนี่ย จริงๆแล้วแบบเกินกว่าครึ่งอ่ะเป็นพฤติกรรมที่เราทำไปด้วย habit คือด้วยความคุ้นชิน ดังนั้นเนี่ยเราต้องสร้าง good habit หรือว่าพฤติกรรมการคุ้นชินของเราในสิ่งที่ดีๆ ที่เราคิดว่ามันจะช่วยส่งเสริมตัว New Year Resolution ของเรานะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วมนุษย์เราอ่ะจะว่าไปอ่ะเปิดโหมด Auto Pilot บ่อยอ่ะพูดง่ายๆ คือใช้สมองน้อยเปิด Auto Pilot บ่อย ยกตัวอย่างเรื่องของ Power of Habit ที่ชัดเจนอย่างนึงเนี่ยก็คือเรื่องของ Fast Food เขาพูดชื่อแบรนด์ด้วยนะในหนังสือบอกขอพูดชื่อแบรนด์ด้วยแล้วกันก็คือ McDonald's นะคะ คือในหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่า McDonald's เนี่ยเขาก็จะแบบมักจะไปอยู่ตรงทางที่ไปตั้งตรงแบบไฮเวย์ที่เป็นทางที่แบบคนเวลาขับรถกลับบ้านนะคะฝรั่งเวลาขับรถกลับบ้านเนี่ยก็จะผ่านแล้วก็อ่ะมันช่วงที่แบบคุณพ่อคุณแม่อาจจะรู้สึกว่าเด็กหิวแล้วก็อยากกินอะไรเร็วๆก็จะลงไปแล้วก็ซื้อแฮมเบอร์เกอร์อะไรต่างๆให้เด็กแล้วเด็กๆก็จะชอบบรรยากาศของร้าน McDonald's เพราะว่ามันก็จะค่อนข้างที่จะแบบ kid friendly มีการ์ตูนมี Happy Meal มีอะไรต่างๆซึ่งก็เลยทำให้แบบมันกลายเป็น habit อะค่ะจากที่แบบอาทิตย์นึงเนี่ยอาจจะแบบอยากแวะสักครั้งนึงก็จะกลายเป็น2ครั้ง3ครั้งแล้วแบบการกิน McDonald's ก็กลายเป็น habit ของครอบครัวกลายเป็นความคุ้นชินของครอบครัวนะคะก็กลายเป็นสิ่งที่เด็กเนี่ยรู้สึกโยงรู้สึกชอบแล้ว McDonald's ก็เลยเป็นอะไรที่เด็กๆชอบแล้วพอโตขึ้นก็เลยยังชอบอยู่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะก็คือตัว cue ของมันตัวที่เป็นตัวกระตุ้นก็คือว่าเวลาขับรถกลับบ้านหิวๆก็จะนึกถึงใช่ไหม action ก็คือกินพอกินแล้วก็ได้ reward เป็นของเล่นนู่นนี่นั่นไปเรื่อยๆมันก็กลายเป็น habit ดังนั้นเนี่ยเราก็จะต้องพยายามสร้าง habit ของสิ่งที่เราต้องการเช่นถ้าสมมติว่าเราอยากจะตั้งเป้าว่าเราจะออกกำลังกายทุกเช้าเราก็จะต้องดูว่าสิ่งที่จะกระตุ้นให้เราตื่นมาแล้วรู้สึกอยากออกกำลังเนี่ยเมื่อนาฬิกาปลุกเนี่ยมีอะไรเช่นแบบเพลงที่เร้าใจเป็น inspiration หรือว่าแบบมีรองเท้าผ้าใบวางอยู่ชุดกีฬาพร้อมพอตื่นมาแล้วเราเห็นสิ่งกระตุ้นคือเพลงรองเท้าชุดกีฬา หรือรูปคนที่เราคิดว่าเฮ้ยเราอยากจะหุ่นแบบนั้นหรืออะไรก็ตามเนี่ยสิ่งกระตุ้นมาละแล้วก็เกิด action คือออกกำลังแล้วเมื่อเราไปวิ่งหรือออกกำลังตามสิ่งที่เราต้องการแล้วเราต้องให้ reward กับตัวเองก็คือรางวัลซึ่ง reward เนี่ยอาจจะไม่ได้ต้องเป็นแบบอาหารหรือขนมนะคะแต่จะเป็น reward เช่นเรามีบอร์ดมีกระดานแห่งความภาคภูมิใจก็ได้แล้วก็ติ๊กถูกทุกครั้งที่เราทำสิ่งนั้นได้อะ มันก็คือ reward อย่างหนึ่งในแง่ของจิตใจคือรางวัลให้กับใจตัวเองว่าเฮ้ยเราทำวันนี้ได้แล้วนะทำวันนี้ได้แล้วนะทีละวันทีละวันจากวันเป็นอาทิตย์เป็นเดือนความภูมิใจมันก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วในที่สุดอะไอ้พฤติกรรมการตื่นไปวิ่งทุกเช้ามันก็จะกลายเป็น habit ของเราเป็น power of habit นะคะอันนี้ก็คืออันนึงที่เราจะทำได้ ทีนี้ปัญหาอย่างหนึ่งของหลายคนที่บอกว่าทำสิ่งที่ตั้งใจจะทำหรือ New Year Resolution ไม่สำเร็จเนี่ยก็คือการที่บอกว่าไม่ค่อยมีเวลา อันนี้ก็สำคัญนะคะ เรื่องของ time management หรือการจัดการกับเวลาเนี่ย มันมีทิปหนึ่งค่ะที่น่าสนใจเขาบอกเป็นทิปของ Elon Musk ไม่รู้จริงไม่จริงนะคะ อ่านมาก็คือเขาบอกว่า Elon Musk เนี่ยที่ทำอะไรได้หลายอย่างเนี่ย เพราะเขาใช้สิ่งที่เรียกว่า time blocking นะคะ ก็คือเหมือนวางแผนการใช้เวลานะคะ โดยที่ในการวางแผนการใช้เวลาเนี่ยเราจะแบ่งเวลาเป็นบล็อกบล็อกสำหรับบางคนเนี่ยเขาก็บอกว่าบล็อกหนึ่ง15 นาที อย่างเขาบอกอีลอน มัสก์ใช้บล็อกหนึ่ง15 นาที บางคนก็อาจจะบอก 30 นาที หรือชั่วโมงหนึ่งก็ได้ แต่ก็คือสรุปว่าวันตั้งแต่ตื่นมา ตั้งแต่สมมติเราบอกว่าตื่นมาปุ๊บ 8 โมงเช้านะคะ จนถึงก่อนนอนเนี่ยเราแบ่งเวลาเป็นบล็อกบล็อกบล็อก แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็ดูว่าในแต่ละบล็อกเนี่ยเราจะทำอะไร เช่นบล็อกแรก 8 โมงถึง 8 โมง 15 เราจะตื่นมาเข้าห้องน้ำนู่นนี่นั่น บล็อกที่ 2 3 8 โมง 15 ถึง 8 โมง 45 เราจะวิ่ง 30 นาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือค่อยๆ plan ไปเรื่อยๆ จะเป็น 2 บล็อก 3 บล็อก หรือ 4 บล็อก ก็คือ 1 ชั่วโมงจะหมดไปกับการเช็คอีเมลที่ทำงานอะไรอย่างงี้ก็ได้ แต่ว่าเรา plan เอาไว้ก่อนเลยว่าในแต่ละบล็อกของวันรุ่งขึ้นน่ะเราจะทำอะไร แล้วเราก็ทำตามนั้น ซึ่งเขาพบว่าถ้าเราทำได้เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องได้ 100% ของ time blocking ที่เราคิด แต่ได้สัก 70-80% เนี่ยมันก็ถือว่า success แล้ว แล้วก็มันจะช่วยให้เราประหยัดเวลาในการมานั่งคิดว่า เอ๊ะ เดี๋ยวเราจะทำอันนี้ตอนไหน เราจะทำอะไรต่อไป อย่างเงี้ยค่ะ เราไม่ต้องเสียเวลาการคิดนั้น เพราะเราคิดล่วงหน้ามาแล้ว แล้วเราแค่ทำตามแผนนะคะ ซึ่งมันก็จะทำให้เราไม่พลาดอะไรที่เราตั้งใจจะทำในวันอื่นๆไปด้วย ลองดูคอนเซปต์ของ time blocking นะคะ สุดท้ายคือเรื่องของ will power will power เนี่ยคือพลังแห่งความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำให้สำเร็จ เขาเชื่อว่าคนเราแต่ละคนเนี่ยมี will power ไม่เท่ากันตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว มันขึ้นกับหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นพันธุกรรมการเลี้ยงดูอะไรต่างๆ แต่ will power มันเหมือนกล้ามเนื้อค่ะ คือถึงแม้เราจะมาไม่เท่ากันอะแต่เราฝึกได้ เราฝึกให้แข็งแรงขึ้นได้ เราฝึกให้ดีขึ้นได้ แล้วยิ่งฝึกก็ยิ่งแข็งแรง ยิ่งฝึกบ่อยก็ยิ่งดี will power เนี่ยจริงๆแล้วเราสามารถฝึกเริ่มจากอะไรง่ายๆ เช่นการเล่นกีฬาก็ได้ อย่างเช่นการไป train เพื่อลงวิ่งเนี่ย สมมติเราตั้งใจว่าเราจะลงวิ่ง 10K ให้ได้ หรือจะลงวิ่ง half ให้ได้ในปีนี้ แล้วถ้าเราจะทำอย่างนั้นเนี่ย เราก็จะต้องมีการ train เพื่อที่จะวิ่งให้ถึง เป็นตารางการวิ่งใช่ไหมคะ เช่น อาทิตย์นี้วันนี้เราจะวิ่ง 2 กิโล วันนี้วิ่ง 3 กิโล วันนี้พัก พอเรามีตารางเหล่านี้ แล้วเราต้องทำตามตารางนั้นเนี่ย คุณผู้ฟังเชื่อไหมคะ มันไม่ใช่แค่การฝึกร่างกายนะ นั่นแหละค่ะ คุณกำลังฝึก will power ของตัวเองอยู่ และไอ้เจ้า will power ที่เราฝึกได้จากการออกกำลังใดๆเนี่ย มันก็กลายเป็นไปสู่การทำงานหรือเรื่องอื่นๆในชีวิตที่เราต้องใช้ will power เพราะว่าเมื่อเรามี will power ที่แข็งแรงเนี่ย โอกาสที่เราจะทำอะไรแล้วสำเร็จมันก็จะเพิ่มขึ้นด้วย ดังนั้นนะคะ ก็คือการฝึก will power เนี่ยสำคัญ จะฝึกจากกีฬา หรือจะฝึกจากดนตรี หรือจะฝึกจากพฤติกรรมอะไรเล็กๆน้อยๆก็ได้ที่คุณตั้งใจจะทำมันให้ได้ในปีนี้ เมื่อคุณทำสิ่งหนึ่งได้เนี่ย คุณไม่ได้ได้แค่สิ่งนั้น คุณได้ will power ที่แข็งแรงขึ้น ซึ่งมันจะนำไปสู่สิ่งอื่นๆ ที่จะประสบความสำเร็จมากขึ้นด้วยค่ะ สรุปนะคะ แฮกค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากให้ปี 2021 เนี่ย เป็นปีที่ดี เป็นปีแห่งสุขภาพดี หรืออะไรก็ตามที่ดีเนี่ย ต้องทำอะไรบ้าง 1. เป้าหมายมันต้องชัดค่ะ ว่าคุณจะทำอะไรแล้วทำให้มันเป็นรูปธรรมที่ชัดเจน มีการวัดได้ที่ชัดเจนว่าอะไรคือแปลว่าเป้าหมายเราสำเร็จ แล้วเขียนมันลงมาให้ละเอียดค่ะ แตกออกมาเป็น quarter เป็นเดือน เป็นอาทิตย์เลยก็ได้ 2. หาให้เจอค่ะ ว่าอะไรคือ traction คือสิ่งที่ดึงคุณเข้าสู่เป้านั้น อะไรคือ distraction สิ่งที่ดันคุณออกมาจากเป้านั้น ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ผู้คน หรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวข้อง 3. สร้าง habit ค่ะ ทุกอย่างที่มันเป็นสิ่งที่จะนำเราไปสู่พฤติกรรมที่ดีเนี่ย มันต้องมีสิ่งเร้า สิ่งกระตุ้น อะไรคือสิ่งจะเร้า สิ่งกระตุ้นไปสู่สิ่งนั้น action การกระทำที่เราต้องการ และ reward คือการให้รางวัลตัวเองบ้างเมื่อเราทำได้ กระตุ้น action reward ทำซ้ำๆไปในที่สุดมันจะกลายเป็น habit หรือความคุ้นชินที่เราทำเป็นพฤติกรรม time blocking ค่ะ ทำในเรื่องของการจัดการกับเวลา ทุกคนเนี่ยมีเวลาเท่าๆกันค่ะ แต่การจัดการกับเวลาการบริหารเวลาของเราเนี่ยมีเทคนิคที่ต่างกัน time blocking เป็นเทคนิคนึงที่คุณจะใช้ได้นะคะ แล้วสุดท้ายค่ะ will power คือความมุ่งมั่นความตั้งใจที่จะทำให้สำเร็จเนี่ย แม้เราจะเริ่มต้นไม่เท่ากัน แม้ตอนนี้เราจะมีน้อย แต่ will power เป็นสิ่งที่ฝึกได้ และเมื่อคุณฝึกได้แล้วมันจะยิ่งแข็งแกร่ง และเมื่อแข็งแกร่งขึ้นแล้ว คุณจะทำอะไรได้ดีขึ้นเรื่อยๆในหลายๆเรื่อง ไม่ใช่แค่เรื่องของสุขภาพ แต่มันจะเป็นเรื่องงาน เรื่องครอบครัว ทุกเรื่องในชีวิตค่ะ ก็หมอหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าทิปที่หมอนำมาฝากในวันนี้จะทำให้ 2021 เนี่ยเป็นปีที่ดีสำหรับคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะคะ แล้วก็เป็นปีที่ชีวิตฟิตครบทุกด้านจริงๆค่ะ ก่อนจากกันนะคะ ขออนุญาตฝากนิดนึงค่ะ ถ้าเกิดว่าฟังแล้วชอบหรืออะไรก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ในช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ หรือว่าจะกดแอดไลน์ Single Being ก็ได้ค่ะ แล้วก็ถ้าอยากจะแชร์ทิปเกี่ยวกับ New Year Resolution Hack กับหมอก็ที่ Twitter ได้เลยนะคะ ธิดาการ THIDAKARN ทวีตมาคุยกันได้ หรืออยากจะให้หมอปรับอะไรเกี่ยวกับ Single Being ในปีนี้ ก็สามารถที่จะทวีตมาบอกกันได้นะคะ ติด #Single Being ด้วยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในวันศุกร์หน้าค่ะ
Single Being Podcast about living your best single life โดยหมอผิงแพทย์หญิงธิดาการรุจิพัฒนกุล ดีที่อยู่เดี่ยว Presented by ไทยประกันชีวิตคิดเคียงข้างทุกชีวิต